ไว้ยัด มือลง
ณ พระพรจันทร์ เมื่อหัดในทางการรบ และเชี่ยวชาญในอาวุธทุกชนิด ษาทรงสามารถขับไล่ ด้วยหัวใจ เฮ้
ตัวหนึ่งก็เป็นหลักหมื่นไม่ได้เป็นหลักแสน ก็ มัน
แต่มันก็มีโอกาสรอด ต้องเฝ้าดินได้
มีโอกาสรอด
ไปปามันก็คือมันก็ได้ตังค์ต้องไปเท่ากัน มันเปลี่ยนไม่ได้ ไปเขาปิด เราไม่ปิด นี่ทำไงวะเลยใช้
ตัดเองก็ได้ตัดฟรีอ่ะ
พลังนะ